สวัสดีค่ะคนเกิดปีขาลทุกท่านนะคะคลิปนี้เป็นดวงคนเกิดปีขาลค่ะประจำเดือนเมษายน 2566 นะคะเราจะมาดูกันในภาพรวมค่ะการงานการเงินความรักและก็เรื่องของสุขภาพนะคะเนื่องจากเป็นการเปิดไพ่โดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวเพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านนะคะดูเป็นแนวทางเท่านั้นแม่หมอใช้ไพ่ทาโร่และก็ไพ่ออราเคิลประกอบกันนะคะในการทำนายค่ะ เรามาเริ่มที่เรื่องของการงานกันก่อน เมษายนค่ะสำหรับคนเกิดปีขาล ในส่วนของไพ่ออราเคิลนะคะ ออราเคิลจะเป็นการตีความตามรูปภาพที่อยู่ในภาพนะคะ ถือว่าทั้ง3ใบเนี่ยในส่วนของ Oracle 3ใบออกมาดีนะคะมันเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการที่มันจะมีบางช่วงที่ตัวคุณต้องทำงานร่วมกับคนอื่นนะคะสำหรับคนเกิดปีขาลนะมีปฏิสัมพันธ์ทำงานร่วมกับคนอื่นนะเป็นเรื่องของทีมเวิร์กเป็นเรื่องของการช่วยเหลือนะไม่ว่าคุณช่วยเขาเขาช่วยคุณแล้วก็จะมีบางช่วงที่นะคุณอาจจะต้องทำงานร่วมกับทั้งคนที่ไม่คุ้นเคยนะคะเป็นลักษณะคนแปลกหน้าคนที่เราอาจจะเพิ่งจะรู้จักนะอาจจะไม่ได้รู้ใจกันมากหรือว่า อาจจะเป็นสิ่งที่ต้องระวังนะถ้าหากว่ามีใครสักคนหนึ่งนะคะมาชักชวนให้เราทำโน่นทำนี่ในเรื่องของการงานถ้าเป็นคนในครอบครัวเป็นคนใกล้ชิดเป็นเพื่อนสนิทหรือว่าเป็นแฟนหรือเป็นคนรักคนรู้จักแนะนำให้เนี่ยถือว่าโอเคนะคะแต่ถ้าเป็นลักษณะคนแปลกหน้าเนี่ยให้ต้องระวังเอาไว้ นะคะระวังว่าเราอาจจะไม่ได้รู้ทุกซอกทุกแง่มุมนะคะสำหรับที่คือบางทีมันมีบางสิ่งบางอย่างที่ปิดบังมีบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ชัดเจนนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงกลางเดือนเมษายนนั้นในเรื่องการงานอาจจะต้องระวังนะช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะตัวคนเกิดปีขาล นะค่อนข้างที่จะทำงานอย่างสบายๆนะคะสบายๆเรียกได้ว่าอาจจะไม่ค่อยได้เข้มงวดกับตัวเองนักนะไม่มีเรื่องที่ต้องเหน็ดเหนื่อยคือมันเหมือนกับว่าคุณทำงานมีเพื่อนร่วมงานมีคนช่วยคนนั้นช่วยกันคนละไม้คนละมือแล้วบรรยากาศการทำงานนี่ดีมันมีแต่เรื่องที่มันบันเทิงใจ <coughs> ไม่เครียดไม่กดดันไม่อะไรเลยนะคะบางทีคุณอาจจะรู้สึกทำงานมั่งเที่ยวมั่งไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางทีก็คิดแต่เรื่องของอะไรที่มันสนุกสนานแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยได้โฟกัสในเรื่องงานเท่าไหร่ แต่ก็ไม่มีอะไรเสียหายนะถือว่าโอเคเลยเนาะนะความคิดสร้างสรรค์ของคุณที่จะโดดเด่นมากที่สุดคือช่วงกลางเดือนค่ะนะถ้าสมมุติว่าเราคิดอะไรได้อยากให้แบบว่านะเชื่อมั่นในความคิดสร้างสรรค์ของตัวเองเนาะนะแต่ต้องระวังคนแปลกหน้าอย่างที่บอกนะคะให้เชื่อในลางสังหรณ์ของตัวเองด้วยบางทีพอมีคนมาชักชวนทำนู่นทำนี่ลางสังหรณ์ของคุณจะบอกเองว่าคุณเชื่อคนนี้ได้ไหม นะรอจนกว่าชัดเจนนะคะช่วงครึ่งเดือนหลังเป็นอะไรที่ดีมากในเรื่องการงานค่ะ อาจจะการเริ่มต้นใหม่ๆช่วงกลางเดือนนะคะอาจจะ ช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยนะคุณอาจจะต้องขยันมากขึ้นนะคะต้องมีการวางแผนงานเพื่อการขยับขยายนะแต่ว่ามันเป็นไปในภาพรวมที่ดีมากๆนะคะการเติบโตก้าวหน้านะหรือว่านะการมีคนที่คอยช่วยเหลือทั้งตัวคุณเองคุณก็ความขยันขันแข็งหรือการวางแผนในการขยับขยายงานนะคะในช่วงครึ่งเดือนหลังถือว่าดีเลยทีเดียวค่ะ นะอาจจะ มีเรื่องที่จะต้องเหมือนกับมีช่วงนิ่งมีช่วงล่าช้าบ้างแต่ว่าข่าวดีน่ะที่คุณรอคอยอ่ะมาแน่ มันช้านิดหน่อยแต่ข่าวดีมาแน่นอนนะคะข่าวดีมานะเรื่องของการเฉลิมฉลองนะแต่จริงๆแม่หมอมองเห็นความขยันที่มาช่วงระยะสั้นๆนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วคุณจะเน้นฉันสบายใจที่จะทำฉันก็ทำนะยังมองว่าทุกอย่างราบรื่นมีเรื่องล่าช้าเล็กน้อยซึ่งบางทีปัญหาเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นช่วงปลายเดือนอาจจะไม่ใช่ปัญหาที่ต้องไปแก้ไขไม่ใช่ปัญหาที่จะต้องไปรีบร้อนนะคะเป็นปัญหาที่อ๋อโอเคล่ะคุณค่อยๆคิดค่อยๆพิจารณาไปแล้วเดี๋ยวมันจะคลี่คลายได้เองนะคะสมัครงานใหม่ได้ไหมนะมีโอกาสได้ช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะแต่ถ้าคุณอยากจะได้งานตั้งแต่ต้นเดือนเมษายนคุณต้องมีคนช่วยต้องมีผู้ใหญ่ต้องมีคนรู้จักมีคนในครอบครัวมีผู้ใหญ่ที่รู้จักการคอยสนับสนุนส่งเสริมหรือคอยแนะนำให้นะคะเปิดกิจการใหม่ได้ นะเปิดกิจการใหม่ได้แต่ว่าต้องมีลูกมือต้องมีลูกน้องต้องมีคนคอยช่วยด้วยนะคะถือว่าทุกอย่างโอเคค่ะเรื่องการงานเนาะ ต่อไปเรามาดูการเงินกันบ้าง เมษายนการเงินคนเกิดปีขาลเป็นอย่างไรบ้าง การเงินนะคะช่วง แหม อาจจะต้องมีเรื่องของคือถ้าพูดถึงรายรับเนี่ย ในส่วน Oracle นะรายรับมันไม่ได้เด่นมากนะคะมันเหมือนกับว่าอาจจะ น้อยกว่าที่คาดหวังเอาไว้นิดนึงนะคะน้อยกว่าที่คาดหวังไว้นิดนึง แม่หมอขอเปิดทาโร่ประกอบเลยนะคะ เงินที่รอคอย คือไพ่เงินเฉพาะเนี่ยขึ้นมาใบเดียว <laughs> แต่มันเป็นเงินที่มันพร่องอะค่ะเงินมันนิดหน่อยเองอะมันเข้ามือนิดหน่อยแล้วก็อุ้ยในถังนี่ยังว่างเปล่าอยู่เลยอะนะนั่นหมายความว่านะคะเงินที่คุณรอคอยอาจจะต้องรอต่อไปอีกสักหน่อยนะคะ จนถึงช่วงปลายเดือนเงินที่รอคอยก็ยังเหมือนกับว่ามันต้องมีการติดต่อต้องประสานงานต้องอะไรแบบนี้เนาะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ถึงขั้นเดือดร้อนนะไม่ถึงขั้นเดือดร้อนโอเคมีเงินใช้จ่ายในชีวิตประจำวันไม่เดือดร้อนนะในเรื่องของการเราลงทุนนะคะขายนะคะยอดขายจะดีจะกระเตื้องไหมนะคะยอดขายจะดีช่วงกลางเดือนแต่มันเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆนะคะคนที่ทำธุรกิจหรือทำธุรกิจหรือทำการค้าอะไรเกี่ยวกับผู้หญิงเกี่ยวกับเด็กเกี่ยวกับของสวยๆงามๆเหล่านี้จะได้เงินมากขึ้นโดยเฉพาะยิ่งช่วงกลางเดือนแต่ช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยอาจจะต้องมีเรื่องที่จะต้องวิ่งเต้นหรือเจอสถานการณ์บางอย่างที่มันเหมือนกับ บางทีการปรับเปลี่ยน ในสภาวะแวดล้อมต่างๆอาจจะทำให้แบบว่ายอดขายหรือเงินที่เข้ามามันดู มันไม่เต็มที่สักเท่าไหร่คงต้องประคับประคองประหยัดกินประหยัดใช้คุณอาจจะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับยานพาหนะมากขึ้นนะคะในช่วงครึ่งเดือนแรกเนาะส่วนกลางเดือนนะคะก็จะมีค่าใช้จ่ายกับลูกหลานบริวารเกี่ยวกับการที่ดูแลคนใกล้ชิดดูแลคนใกล้ตัวมันก็จะออกแนวนั้นนะหรือค่าใช้จ่ายในการที่บางทีซื้อของเข้าบ้านซื้อของกินเข้า <coughs> ก็จะมีแบบว่า จ่ายออกไปเยอะนิดนึง <laughs> เพื่อความสะดวกสบายเนาะ นะครึ่งเดือนหลังก็ยังเหมือนกับว่าคงจะต้องเข้มงวด เอาเป็นว่า คนเกิดปีขาลเราจ่ายให้น้อยๆหน่อยนะคะจ่ายให้น้อยๆหน่อยอะไรก็ตามแต่บางทีเพื่อความสะดวกสบายอะไรของเราเพื่อการดูแลคนใกล้ชิดคือคุณอ่ะคุณใจดีนะจ่ายเพื่อตัวเองไม่เท่าไหร่แต่พอเวลาเป็นที่จะต้องจ่ายเพื่อดูแลคนอื่นดูแลคนใกล้ชิดนะคุณไม่อั้นเลยทีเดียวนะคะนะดูแลคนอื่นดีมากประหยัดกินประหยัดใช้แล้วก็ เรื่องของเงินที่รอคอยอาจจะต้องรอต่อไปอีกสักเดือนหนึ่งนะคะ ถ้าจะให้แนะนำเรื่องของการเงินอาจจะต้องเอาจริงเอาจังในการหาค่ะ นะเอาจริงเอาจังในการหาแล้วก็นะเอาจริงเอาจังในการวางแผนที่จะประหยัดนะคะนะเงินไม่ได้อยู่ในมือนะเงินไม่ได้อยู่ในมือเงินหล่นอยู่ที่พื้นนะเงินที่หล่นอยู่ที่พื้นมันอาจจะบ่งบอกถึงเงินที่เรายังไม่สามารถหยิบขึ้นมาได้มันยังไม่อยู่ในมือเราหรืออาจจะเป็นเงินที่เราปล่อยออกไปจากมือ นะคะก็คงจะต้องดูแลให้เต็มที่ในเรื่องของการหาเงินในขณะเดียวกันเข้มงวดในเรื่องการใช้เงินนะคะ เมษายนค่ะการเงินคนเกิดปีขาล ไม่เด่นแต่ก็ไม่ได้เดือดร้อน เรามาดูเรื่องความรักกันบ้าง คนโสดปีขาลกันก่อนเลยค่ะนะใบแรกออกมาก็ดีเลยนะคะเรื่องของความรัก ตั้งแต่ต้นเดือนมีโอกาสที่จะมีการเริ่มต้นพูดคุย นะแต่ว่ามันเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆนะในส่วน Oracle เนี่ย ภาพแรกนะคะภาพแรกเนี่ย ชายหญิงจูงมือกันนะคะแต่ว่ามันจะมีอยู่ฝ่ายหนึ่งที่เหมือนกับใจยังไม่ได้มาแบบเต็มร้อยเหมือนกับว่า คุยกันอาจจะเริ่มต้นพูดคุยแต่ว่าพอช่วงกลางมันจะเริ่มมีอุปสรรคนะคะแล้วก็ยืนห่างกันเชีย <laughs> ช่วงครึ่งเดือนหลังห่างกันเชียนั่นหมายความบางทีคุยกันแรกๆแล้วพอหลังจากนั้นพอช่วงครึ่งเดือนหลังก็จะเหมือนคุยน้อยลงห่างๆออกไปอาจจะเป็นไปได้ว่าใครคนนึงรู้สึกว่าหรือจะไม่ใช่นะอะไรแบบนี้นะคะเรามาดูว่าทาโร่จะเป็นไปในทิศทางเดียวกันไหม ช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยบางทีหลายๆคนโสดหลายๆท่านอาจจะอยู่ในช่วงที่ บางทีเพิ่งจะห่างจากแฟน เพิ่งจะห่างจากแฟนเก่าเพิ่งจะโสดนะยังอยู่ในความแบบว่ายังอยู่ในความคิดถึงแฟนเก่าคนเก่ายังเจ็บปวดยังผิดหวังหรือบางทีคุณคุยกับคนใหม่เคสใหม่แต่ว่าไอ้ด้วยความที่บางทีคุณอาจจะเจอคนที่มีบาดแผล ซึ่งเขาอาจจะยังไม่ได้ 100% กับเรานะคะเขาอาจจะคิดว่าเดี๋ยวคุยกับเราเผื่อที่จะแบบว่าเผื่อแผลมันจะหายดีอะไรแบบนี้แต่บางทีมันอาจจะเป็นแผลที่อยู่ในใจที่ทำให้ไม่ได้เปิดใจรับกันและกันอย่างเต็มที่เพราะฉะนั้น บางทีเราอาจจะต้องโฟกัสให้ถูกเรื่องเนาะนะมันมีไพ่เงินขึ้นมาด้วยนะคะมี10เหรียญมี2เหรียญนะบางทีเวลาของคุณก็ควรจะทุ่มเทในเรื่องของการทำมาหากินหาเงินหาทองสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ ให้มันแบบว่าให้เรามีเงินเยอะๆมีความมั่นคงและเดี๋ยวความรักมันมาเองเนาะนะช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะถ้าสมมติว่าคุณคุยกับใครสักคนหนึ่งนะก็จะเจอสภาวะที่งานเยอะงานยุ่งอาจจะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะฝ่ายหนึ่งอาจจะงานไม่เยอะก็รอที่จะได้คุยนะรอที่จะได้มาจีบมาพูดคุยกันแต่อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกเหมือนกับเขาอาจจะยังสองจิตสองใจคุณอาจจะเจอสถานการณ์ที่มีคนคุยมากกว่า1คนและตัดสินใจไม่ถูกว่าฉันจะทำยังไงดีก็เลยเลือกที่จะคุยไปพร้อมกันและไม่ตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็ อาจจะเป็นสถานการณ์ที่กลับกันเช่นคุณคุยกับใครบางคนแต่ว่าคนคนนั้นเขาไม่ได้คุยกับเราคนเดียวอันนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะนะเพราะฉะนั้นคนโสดปีขาลนะคะโอกาสที่จะมีความสดชื่นมีคนคุยมีความรู้สึกดีๆกับใครบางคนมีแน่นอนมีคนเขามาคุยแน่ๆนะคะหัวใจไม่ว่างนะหัวใจไม่ว่างแต่ว่ามันไม่คืบหน้ามันไม่ไปไหนมาไหนก็แนะนำให้มีความสุขกับปัจจุบันนะคะเมื่อมีคนคุยแล้วก็มีความสุขแล้วก็ปล่อยใจสบายๆแต่ว่าเราไม่ต้องไปคาดหวังว่ามันจะต้องไปรีบร้อนในการพัฒนานะคะมันยังไม่สามารถที่จะก้าวข้ามคำว่าเพื่อนนะคะ เมษายนเนาะ มาดูความรักคนมีแฟนมีคู่ค่ะ คนเกิดปีขาลนะคะที่มีแฟนมีคู่แล้วความรักของคุณในเดือนเมษายนเป็นอย่างไรบ้างนะคะ Oracle ใบแรกเนี่ยนะออกแนวแบบว่าเจอทางตันนะคะ เจอทางตันเนาะมันมีอุปสรรคแล้วหาทางออกไม่ได้เพราะฉะนั้นสถานการณ์ในความสัมพันธ์อาจจะตึงเครียดมาตั้งแต่ช่วงต้นเดือนนะคะแล้วอาจจะมีแบบว่านิ่งๆเงียบๆต่างคนต่างอยู่แล้วพอช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยมันเป็นไพ่เงินขึ้นมานั่นหมายความว่าบางทีทั้งคุณทั้งแฟนคุณก็หันไปโฟกัสในเรื่องของการหาเงินนะหรือบางทีก็เรื่องของเศรษฐกิจต่างๆนานาก็อาจจะส่งผลต่อความสัมพันธ์ได้นะคะ ปัญหาที่เกิดขึ้นในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะคนที่มีครอบครัวแล้วก็อาจจะมีปัญหากันนะเกี่ยวกับเรื่องของบุตรหลานบริวารความเห็นไม่ตรงกันหรือยังไงนะคะนะหรือบางทีอาจจะเป็นความที่แบบว่าการดูแลเอาใจใส่กันอาจจะเหมือนไม่ดีนะคะหรือบางท่านก็อาจจะความเห็นไม่ตรงกันในเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะเกิดสภาวะที่บางที ความนิสัยใจคอที่แตกต่างกันนะอาจจะทำให้เหมือนกับการที่จะรับมือเรารับมือกับข้อเสียของแฟนเราก็จะรู้สึกแบบ ฉันจะทำยังไงดีนะอยู่กันมาเนี่ยฉันบอกว่าเธออย่าทำนิสัยแบบนี้เธอก็ยังทำโน่นนี่นั่นซึ่งอีกฝ่ายนั้นเขาก็เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นต่างฝ่ายต่างต้องพยายามที่จะทำให้พยายามต้องยอมรับในข้อเสียของกันและกันซึ่งมันเป็นข้อเสียที่ยังแก้ไม่ได้นะคะมันเป็นทางตันนะคะเพราะฉะนั้นคุณจะหวังให้แฟนคุณเป็นคนใหม่ไม่ทำแบบเดิมๆไม่ทำในสิ่งที่คุณไม่ชอบมันก็อาจจะไม่ได้ทันใจนะคะก็คงจะต้องพยายามปรับแล้วก็พยายามยอมรับให้ได้ค่ะมันยังเปลี่ยนไม่ได้นะคะต้องใช้คำนี้เลยจริงๆแต่ก็ต้องอดทนอยู่ด้วยกันต่อนะคะ ช่วงกลางเดือนเนี่ยนะคะช่วงกลางเดือนอาจจะมีเรื่องของการงานมีเรื่องของ อาจจะมีพูดคุยกันบ้างแต่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าจะโลกส่วนตัวสูงจะรู้สึกเหมือนอยากอยู่เงียบๆนิ่งๆมากกว่าที่จะต้องมาคุยกันบางทีคุยกันก็คุยด้วยเรื่องที่แบบว่า เรื่องทั่วๆไปเรื่องของการงานนะคะเจอสภาวะนิ่งเลยช่วงกลางเดือนอาจจะคุยกันน้อยเจอกันน้อยด้วยซ้ำหรือบางทีคุยกันก็เล็กๆน้อยๆเหมือนไม่ใช่แฟนเนาะ อยู่เหมือนอยู่ใครอยู่มันนิดนึง นะช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะเป็นไพ่งานกับไพ่เงินเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปคาดหวังในเรื่องของความโรแมนติกนะคะในช่วงครึ่งเดือนหลังมันเป็นเรื่องของการงานเป็นเรื่องของการเงินซึ่งคุณทั้งสองฝ่ายนะคะ จากหน้าไพ่เนี่ยจริงอยู่ว่าเราโฟกัสการงานการเงินแต่สิ่งที่ต้องไม่ลืมก็คือต้องหาเวลาที่จะทำกิจกรรมร่วมกันนะคะทำกิจกรรมร่วมกันทำอะไรก็ได้นะคะเพื่อที่จะอะไรเพื่อที่จะป้องกันความลังเลใจในการที่จะไปต่อในความสัมพันธ์ถ้าสมมติว่าคุณทำงานแฟนทำงานแล้วคุณรู้สึกว่าเอาโอเคละฉันเคารพในความต้องการฉันเคารพในงานของเธอนะเธอทำงานเธอทำไปฉันก็ทำของฉันไปแล้วก็ไม่สนใจกันไม่ได้พยายามคือเลือกงานมาเป็นอันดับหนึ่งโดยที่ว่าเลือกความรักมาเป็นอันดับสองมันอาจจะทำให้เกิดในเรื่องของความหวาดระแวงได้นะคะความหวาดระแวงการจับผิดหรือการไปส่องกันว่าเธอทำงานจริงไหมเธอบอกเธอทำงานเธองานเยอะเธองานยุ่งจริงหรือเปล่าแล้วอาจจะทำให้มีเรื่องที่ไม่สบายใจนะคะมีเรื่องที่ไม่สบายใจมีเรื่องที่ทำให้ หึงหวงอะไรแบบนี้นะคะก็เป็นไปได้นะคะยังไงก็ตามแต่เงินเป็นสิ่งสำคัญก็จริงแต่ว่านะคะแต่ว่าความรักความสัมพันธ์ก็เป็นสิ่งสำคัญที่คุณจะต้องช่วยกันประคับประคองนะคะ กลัวว่าคนอื่นจะมาแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมาถ้าสมมติว่าคุณทำงานแล้วคุณไม่ได้เอาใจแฟนเพราะคิดว่าต่างคนต่างทำงานฉันก็เหนื่อยเหมือนกันนะต้องระวังคนอื่นที่เขามือยาวกว่านะคะมือใครยาวสาวได้สาวเอาเพราะฉะนั้นคนอื่นอาจจะ อาจจะมาสนใจแฟนเราก็ได้ เพราะฉะนั้นนะคะอย่าประมาทคุณต้องดูแลแฟนคุณให้ดีนะคะ ต้องมีเวลาทำกิจกรรมร่วมกันไปเที่ยวก็ได้ไปเที่ยวไปเดินห้างไปกินข้าวนอกบ้านยังไงได้ทั้งนั้นนะคะ แต่ถ้าใครที่แบบว่ายังไม่ได้คิดว่าฉันจะลางานช่วงครึ่งเดือนหลังนะ คุณต้องหาวันหยุดนะคะ มีกิจกรรมร่วมกันนะคะ นะคนที่ทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ ถามว่าอยากจะกลับมาคืนดีกันเมษายนจะได้กลับมาคืนดีกันไหมคะนะก็ แหมมันก็ยากเหมือนกันเนาะ นะเอาเป็นว่ามันไม่ค่อยเอื้อสักเท่าไหร่นะด้วยสถานการณ์ด้วยหน้าไพ่ที่ออกมามันไม่เอื้อในการที่จะกลับมาปรับความเข้าใจหรือกลับมาคืนดีกันเหมือนเดิม แต่ข้อดีคือยังไม่ได้ถึงขั้นเลิกลา คุณยังสามารถที่จะประคับประคองความรักความสัมพันธ์ต่อไปได้ เพื่อที่จะแบบว่ายืดเวลาออกไปว่าเดี๋ยวพอเดือนพฤษภาคมอาจจะมีจังหวะดีๆที่จะปรับความเข้าใจกันก็เป็นไปได้นะคะนะใครที่กำลังคิดว่าโอเคล่ะแม่หมออยากจะเสี่ยงว่าจะนัดแฟนมาปรับความเข้าใจมาคุยกันนะคะจะดีไหมนะคะยังไม่เหมาะนะคะอาจจะเป็นไปได้พอเรานัดเขาก็จะบอกว่าเขาไม่ว่างนะ <laughs> คือมันยังต้องการเวลาในการที่จะคิดจะพิจารณาหรือประเมินในเรื่องของความสัมพันธ์ประเมินความรู้สึกอยู่นะคะก็รอไปก่อนก็แล้วกันเนาะนะไพ่มันไม่เอื้อมันไม่ดีขนาดนั้นนะคะต้องทำใจค่ะสำหรับคนที่มีปัญหากันอยู่แล้วนะคะ ทีนี้มาดูในเรื่องของสุขภาพค่ะสุขภาพนะคะสำหรับคนเกิดปีขาลนะอาจจะนะต้องระวังนะคะคนที่ต้องคือบางทีเรื่องของฝุ่นควันนะคะ นะเรื่องของฝุ่นควันเรื่องของสภาวะอากาศพวกนี้นะคะต้องดูแลต้องระมัดระวังให้ดีนะคะอันนี้เป็นภาพของคนที่ยืนอยู่บนปราสาทยืนอยู่ในพื้นที่ของตัวเองเนาะก็คงจะต้องแบบว่าอยู่บ้านนะคะนะแล้วก็อาจจะต้องดูแลตัวเองในเรื่องของ สภาพอากาศเป็นพิษประมาณนี้นะคะแต่ว่าอย่างอื่นก็ไม่มีปัญหานะคะอย่างอื่นไม่มีปัญหาส่วนคนที่เจ็บป่วยอยู่แล้วเนี่ยอาจจะต้องดูแลต้องได้รับการดูแลจากคนใกล้ชิดกำลังใจการดูแลที่ใกล้ชิดจากคน ข้างๆนะคะจะช่วยให้คุณฟื้นตัวได้เร็วนะคะ ดวงคนเกิดปีขาลค่ะประจำเดือนเมษายน 2566 นะคะขอให้ ลองฟังลองพิจารณาแล้วก็นำไปปรับใช้นะคะเพื่อที่จะทำให้แบบว่าชีวิตเราในเดือนเมษายนมันออกมาดีที่สุดนะคะ โอกาสหน้ามาเจอกันใหม่นะคะวันนี้แม่หมอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ